เพราะว่าหลายๆคนชอบเวลาน้องร้องเพลงช้ามันได้อารมณ์
ครับ
เพราะฉะนั้นจัดเพลงช้าให้แม่ฟังสักเพลง
เพลงอะไรดีครับ
กอไก่ที่ไหน
ก็
แม่เขาบอกชอบแม่ดอกบัวแดง
อ๋อ ได้ผมอยากรำวงนะนี่เขาแต่งตัวพร้อมรำวงมาเลยแกงนี้
เหรอเดี๋ยวสักครู่ให้เราแต่ตอนนี้แม่เขาชอบแม่ดอกบัวแดง
ใช่ครับเพลงนี้เพลงนี้ แม่บัวกลางบึงอยากจะดึงสักสองดอกแหวกแหวกจอกไปหาแม่ดอกบัวงามน้ำใส เป็นลายเลื่อมระเพื่อมตา แต่ดอกบัวงามขยับเข้าไปก็ไม่แข็ง ตามที่ว่ายแหวกน้ำยังหยุด ดึงฉุดยื้อยุดแม่ดอกบัวแดง พึ่งน้อยมันถูกต่อยเอาแรงแรงจนพึ่ง มาแกล้งมันทำเราเป็นเจ้า น้ำในบึงน้ำมันกระชอน กระชอกลา ละลอกใส่ซาตึงซาตึง ถึงตึงซา ซาพายุผ่ากลางบึงนี้ตายว่ายกุ้งเลยอดดึงบัว แดง แม่บัวกลางบึงและพี่อยากจะดึงมาหน่อยลงมา หน่อยก็คอยไม่นานแรง รอบสาวก็มีหนุ่มมาซุ่มแซ จะเด็ดบัวแดงก็มีแมลงหัว แม่บัวกลางบึงนี้ตายวายบึงเลยอดดึงบัว แม่บัวกลางบึงไม่อยากจะดึงมา ลมพัด ก็ถอยไปนางลมแรง ชอบสาวก็มีหนุ่มมาซุ่มแซวเราแก่ เลยหมดแรงไปเด็ด บัว
ปรบมือดังๆครับ
ขอบคุณครับ
แม่ดูสายตา ดูสายตาเมื่อกี้แล้วอยากจะเปลี่ยนเป็น
ฮะโอ้โห
อ่าใจดีนะ
ขอขอเพลงอยากตามไปบ้านเดี๋ยวมีนะมีมีมี
ครับผม
เดี๋ยวดึงคนหน้าแข้งเลย ไอ้ต่อ
อย่าไปทำน้องเลยแม่
ไอ้ต่อน่าสงสารมากลำยังลำผิดจังหวะเลยอ่ะ มันต้องเป็นคนแบบไหน
มันยังไงเราผิดจังหวะ
ลำผิดจังหวะ
โอ้ ยังไงได้ลองทำให้ดูดิ
ลำนะ
เอา
อ่ะที่อินอิน
อาจารย์
intro
อ่ะ
แม่ดอกบัวแดง นี่ก็ยังมีคนสอนตอนแรกอ่ะอ่ะดีแล้วดีแล้วเริ่มดีขึ้นดีขึ้น ต่อแล้วคนเดียวอ่ะหนึ่งสองสาม ฟ้าส่งเรามาเจอกัน
นี่
ดีแล้วดีแล้ว
ดูผมไม่ค่อยมั่นใจนะดูผมไม่ค่อยมั่นใจ
ครับ อืม ความมั่นใจที่นี่หล่อสุดในชีวิตเขาแล้ว
หล่อที่สุดในชีวิตเขา
ใช่
ใครเป็นคน
คนอื่นผมไม่รู้
โอ้ช่างแซว
ครับผม ต่อมาน่ารักอืมใช่ใช่เพราะขวัญใจขวัญใจแม่แม่แม่วรรณาเฟื่องฟู
ออกครับผมไม่รู้จะหยุด
เนอะ
เดี๋ยวนี้ คนละชุดกับเมื่อกี้
อืม
นี่นายเอาอีกแล้วเหรอ
เราคุยจะได้ผูกมิตรกันไว้
แล้วแล้วบอกตรงนั้นหนูเรื่องผูกตัวจริงๆเลยนะ
อีกแล้วเหรอ
น่าจะเป็นไรอันร้ายกาจบัณฑิต
ได้พี่การแสดง
อ๋อการแสดง
ครับ
แม่เชื่อไหม แม่บอกเอามาแสดงข้างหน้าดิ
อืม นะบอกเขาสาวๆก็ไม่ธรรมดาแหละ
อ่า
อ่า เออขาสั้นใช่ นี่มีแฟนแต่สิบสี่
เฮ้ย
สิบสี่
สิบสี่มีแฟนแล้ว
สิบสี่มีแฟนแล้ว
โอเค
ร้องเพลง เขาชอบเขาชอบผู้ชายเข้มๆนะ
สาวแก้ม
เข้มแต่มาได้ผู้ชายตี
เมื่อก่อนนี้พ่อก็อาจจะเข้มอยู่ก่อนก็ได้
อืม
เมื่อก่อนนี้พ่ออาจจะเข้ม
โหสว่างจ้าเลยพ่อผมอะ
โอ้โห ไม่เข้มเลยเหรอพ่อ กลับไปบ้านพ่อต้องไว้หนวดแล้วนะ
แม่โดนหลอก เขาหลอกเขาไปเลยอัน หลอกมากอดแม่ด้วย หน้าเหมือนซะด้วยสิ
อย่าไปย้อนดูไลฟ์สดนะ พี่ทำอะไรไว้เยอะมาก
พี่น่ารัก หืมได้ตังค์ไปเยอะด้วยอืม
นี่
ว่าแล้วดีจังเลยวันนี้
นี่อะไรนะแอบอยู่ข้างล่างเนี่ย
แล้วเริ่มไม่ดึกด้วยวันนี้เริ่มไม่ดึกด้วย
พี่ก็ไม่ได้ไปไหนหรอก
อืม
พี่ก็คงจะไปกับน้อง
แล้วไปไหนต่อ
พอกันเลยสองคนพอกัน โอ๊ยไว้ใจใครก็ไม่ได้